คุยกับตัวเองวันนี้ เอาอีกแล้วนะที่เรารู้สึกว่ามุมกล้องมันแปลกๆ แปลกไหม ขอซูมเอา ไม่รู้จะซูมถูกเปล่า เราไม่ คือเราว่าเราต้อง mark จุดแล้วแหละ แล้วดูว่ามุมกล้องแบบไหนที่มัน work ที่สุดในการถ่ายทำนะ เพราะว่าแสงมันไม่ได้แบบเดิมทุกรอบ แล้วเราก็รู้สึกว่า แต่คือมันก็คล้ายๆเดิม แต่มันเป็นเวอร์ชันว่า เดี๋ยวก็มุมนี้ เดี๋ยวก็มุมนั้น เดี๋ยวก็มุมนี้ อย่างวันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ก็มาอยู่บนตักเรา ทั้งที่ปกติมันไม่ควรอยู่บนตักเรา แล้วบางทีก็กล้องโฟกัสไปที่ไมโครโฟนบ้าง หรือที่เราบ้าง หรือบางทีภาพมันดูเหลืองไปบ้าง หรืออะไรบ้าง เราก็งงๆเหมือนกันนะ ต่อสู้กับระบบอีกเช่นเคย อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เรามีอีเวนต์หลายอย่างมากๆเว้ยที่กำลังจะเกิดขึ้น um, by the time ที่เราลง podcast อันนี้ก็คือมันก็จะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยก็มีอีเวนต์ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น คือเหมือนอาทิตย์นี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเกือบทั้งหมดเลยนะ อย่างเช่น พรุ่งนี้เราก็จะเออยังมีเหลืออีกวันนึงที่พอจะทำอะไรส่วนตัวของตัวเองได้บ้าง แต่ก็จะไปออกกำลังกาย ส่วนวันเสาร์เนี่ยก็จะเริ่มละ เริ่มเลย คือเรามีเรียนร้องเพลงตอนเช้า แล้วก็ตอนบ่ายเราเรียนการแสดงนะ ตื่นเต้นอะคือมันเป็นที่เรียนที่เราอะอยากเรียนมาตั้งแต่เขาเปิดแล้วเว้ย แต่ว่าเราหาเวลาไม่ได้สักที คือตั้งแต่ช่วงแบบหลังๆโควิดมานิดนึงเขาก็เปิดใช่ปะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ แต่เราเจอเขาตอนนั้นอะแล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากเรียนที่นี่มากเลย แล้วก็เพราะว่าปกติที่เรียน acting ที่ไทยมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หรือเราอาจจะไม่รู้เองก็ได้นะ มันก็มีหลากหลายที่เหมือนกัน แต่ว่าที่นี่เป็นที่ที่แบบเรารู้สึกว่า อยากเรียนที่นี่จังเลย เออ แล้วก็ในที่สุดก็ได้เรียนนะ ตื่นเต้นอะแล้วก็มีการบ้าน ครูเขาก็ฝากการบ้านมาให้ก่อนที่เราจะไปเข้าคลาสอะไรเงี้ย เป็นการบ้านที่น่าสนใจมาก อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะ เขาบอกว่าให้เราสังเกตสิ่งรอบๆตัวตั้งแต่วันที่เขาให้การบ้านอะจนถึงวันที่ไปเรียน ว่าแบบเออมันมันมีอะไรบ้างให้ละเอียดมากขึ้นสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วก็เราเนี่ยต้องไปเล่าสิ่งที่เห็นในระหว่างการดำเนินชีวิตที่ต้องตาต้องใจหรือที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ หรือสิ่งที่ได้ได้เรียนรู้ตกผลึกเกี่ยวกับชีวิตของตนเองในช่วงเวลานับจากวันที่ได้รับการบ้านจนถึงวันที่มีคลาสเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็ อืม อันนี้เป็นการบ้านแรก เราก็ปกติเราก็เป็นคนที่ช่างสังเกต เรื่องราวต่างๆรอบตัวอยู่แล้ว แต่ก็พอถึงเวลาที่จะต้องหยิบมันออกมา เล่าให้คนอื่นฟังจริงๆเนี่ย มันก็เลยนึกไม่ออก คือเราว่าเราเล่าให้ทุกคนฟัง in daily basis อยู่แล้วอะ ผู้ฟังทุกคนคงน่าจะ ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราสังเกตมาจาก ชีวิตประจำวันที่เราดำเนินอยู่ อยู่แล้วนะ แต่พอแบบมีคนมาให้การบ้านแล้วมันต้องส่งเนี่ย เราก็แบบ นึกไม่ออกว่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่วันนี้เรานึกออกนะ อืมวันนี้เราไปอารีมา คือ เราก็ไปกับเพื่อนสนิทเราที่แบบเออ hang out กันมาตั้งแต่แบบสมัยมหาลัยมัธยมดิ แบบไปต่างประเทศด้วยกันอะไรเงี้ย แล้ว วันเนี้ย ก็คือในวัยเนี้ยเราก็ไปอารีกันอีกครั้ง คือเราก็ไปอารีกันหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชันว่าแบบ ไปคาเฟ่ ไปเดินไปร้านที่แบบเป็น multi-brand อะไรเงี้ย ซึ่งแต่ก่อนสิ่งที่เราทำกันในวันเนี้ยเป็น routine ปกติที่เวลาเราไปอารีหรือว่าไป เอ่อย่านที่มันชิคๆมีคาเฟ่อะ เออที่เราจะมักจะทำกัน แล้ววันนี้เราก็ไปแล้วเราก็เจอแบบ คือเหมือนคาเฟ่แต่ก่อนมันยังไม่เยอะเท่าตอนนี้ ตอนนี้คาเฟ่เยอะมาก เยอะแบบ ต้องไม่รู้จะเที่ยวเมื่อไหร่ให้หมด <laughs> ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ให้หมดอะไรเงี้ย เพราะว่า มันผุดขึ้นทุกๆตรอกทุกๆซอกทุกๆซอยจริงๆ แต่ก่อนยังแบบเออมีแค่เฮ้ยคาเฟ่นี้ คือถ้าคาเฟ่หนึ่งที่มันโด่งดังก็คือโด่งดังเลย แต่ตอนนี้ก็คือแบบ เออต้องต้องแบบใช้เรื่องอัลกอริทึมมาช่วย หรือแบบยิง ad หรืออะไรเงี้ย หรือว่าให้อินฟลูเอนเซอร์ไปถึงจะแบบมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ เราก็ไป แล้วก็เจอแบบเหมือนคิดว่าน่าจะเป็นแบบเด็กๆรุ่นน้องอยู่แล้วแหละ แบบช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงมหาลัยแบบ วันนี้ไม่มีเรียนแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้เหมือนเราสมัยนั้นอะไรเงี้ย แล้วมีความรู้สึกหนึ่งที่แบบ รู้สึก เออฉันอายุเยอะขึ้นแล้วจริงๆ เหมือนมาเป็น confirmation ว่าแบบ ฉัน คือเราไม่อยากเรียกว่าแก่นะจริงๆ <laughs> แต่ว่าถ้าจะ แปลความหมายจากการที่เราอายุเยอะกว่าคนอื่นก็คือเราแก่กว่าเขานั่นเอง แล้วคือเวลาเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะรู้สึก vibe เดิมๆแบบ hang out กันเหมือนเดิมพูดคุยกันเหมือนเดิม แต่พอเราไปอยู่กับคนที่ต่างวัยมากๆแล้วเราจะรู้สึกได้ชัดเจนมากว่าแบบ เฮ้ย ฉันแก่กว่าเขานะ <laughs> แล้วมันจะมีแบบแลนด์มาร์คไม่รู้ทุกคนเคยเห็นไหมแบบน้องๆที่ฟังเราอาจจะนึกออกนะ ตรงแบบดอก เขาเรียกดอกอะไรวะบานเย็นเนาะไม่ใช่ <laughs> ดอก อะไรวะสีชมพูอะอยู่ตรงอารี ถ้าน่าจะนึกออกที่มันเป็นแผงเลยอะแล้วอยู่หน้าบ้านใครไม่รู้ แล้วเขาก็เหมือนติดกระจกให้น้องๆไปถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีน้องๆในวัยเราแต่ก่อนอะมาถ่ายรูปกันเยอะมากเว้ยเราก็แบบ เฮ้ย ถ้าเป็นฉันแต่ก่อนฉันก็คงเป็นเวอร์ชันนั้น แล้วเราได้เห็นเขา แล้วเราก็นึกย้อนกลับไปตอนนั้นว่าแบบ เราเป็น เราก็เหมือนคงเหมือนเขาอะเนาะแบบมาถ่ายรูปลง ไอ จี แล้วก็โพสอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นแกรู้ปะช่วงที่มี ไอ จี ใหม่ๆ แล้วเราแบบได้ไปเที่ยวคาเฟ่คาเฟ่อะไรเงี้ย เราแม่งโคตร obsessed กับยอดไลค์เลยเว้ย ไม่รู้เคยเป็นกันหรือเปล่า เราแบบ ถ้าลงไปแล้วยอดไลค์ไม่ถ้าเทียบกับจำนวนชั่วโมงหรือนาทีที่เราลงไปแล้วแล้วมันไม่เยอะเท่าที่ควรนะเราลบรูปนะเว้ย เป็นบ้า คือแบบเป็นบ้ามากๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราว่าไม่ค่อยเป็นกันแล้วป่ะ แต่ก่อนคือหนักอะอาการหนักอะซึ่งแบบ แกเป็นใครวะทำไมจะต้องแบบมีคนมาไลค์รูปเยอะพอแบบไลค์น้อย แล้วลงไปนานแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยอืมแต่นั้นไม่ใช่ประเด็น ก็คือจะบอกว่ารู้สึกแก่ขึ้น แต่พอมานึกถึงทีคือคนพูดชอบพูดว่าแบบแก่แล้วมันดูเป็น sounds negative แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า ฉันในวัยนี้ฉันเดินไปโอเค ในกระเป๋าฉันมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ก็คือเอาไว้ทำงาน get ปะแล้วก็เดินไปเดินมา แต่ฉันถือกระเป๋าที่มีราคานะ แบบไม่ได้เหมือนน้องๆ และมันเป็นกระเป๋าที่ฉันซื้อเอง get ปะแล้วแบบฉันในตอนนั้นที่ก็ไม่ได้สามารถ คือก็ใช้กระเป๋าพ่อแม่ ใช้กระเป๋าแม่ let's say ก็คงเหมือนน้องๆเขาหรือเปล่าบางบางคนถ้าแบบฐานะพอๆกับเราอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ฉันแบบมีอิสระ financial freedom มากๆ แล้วแบบมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปในการเดินในตรอกที่อารี ฉันจะไปกินร้านไหนก็ได้ ฉันจะกินไวน์ ฉันจะกินเหล้าบ๊วย ฉันจะกินอะไรก็ได้ที่ฉันอยากกิน มันรู้สึกอิสระจังเลยในช่วงวัยนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกรู้สึกแบบสวยอะ <laughs> คือสวยมันก็อีกเรื่องนึง แต่รู้สึกอิสระก็คืออีกเรื่องนึง สวยด้วย เพราะอะไร เพราะว่าแบบไม่รู้ดิ เรา เราเห็นเขาแล้วมันทำให้เรานึกย้อนกลับไป แล้วเราจำได้ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ confident ขนาดนั้น เดินข้างทางเราก็แบบกลัวว่าแบบจะมีใครมองเราหรือเปล่า ทั้งทั้งที่แบบ บ้าปะคือ mindset ตอนนี้ของเราก็คือแบบ เราไม่ค่อยได้สนใจคนอื่นมากนักเท่ากับแต่ก่อน แต่ก่อนคือขั้นหนัก อย่างไอยอดไลค์เป็นต้นที่เป็น example ว่าแบบเราแคร์ความคิดของคนอื่นมากแค่ไหน แล้วจากจุดนั้นมาถึงจุดเนี้ย มันมันค่อนข้างมันมันไม่ได้ค่อนข้างมันมาไกลมากเลยนะ ว่าแบบทำไมเราถึงอยู่ในจุดนั้นแล้วมาถึงจุดนี้ได้ มันก็คงเป็นช่วงวัยที่เราพัฒนาตัวเองขึ้นมา การที่เราไปเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิต แล้วมันทำให้เรารู้ว่า จริงๆคนเราเขาไม่ได้มาสนใจแกขนาดนั้นหรอก มันไม่มีใครมานั่งสนใจชีวิตแกขนาดนั้น เขาก็สนใจชีวิตตัวเองกันทั้งนั้นแหละ เราจะชอบไปคิดว่าแบบเฮ้ยเขามองอยู่หรือเปล่า เขาจ้อง เขาเห็นเราหรือเปล่า ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยซ้ำนะ แต่แบบเรากลัวว่าเขาจะมองเขาจะทำอะไรหรือทำอะไรตลกตลกเปิ่นๆในที่สาธารณะ หรือร้องเพลงในที่สาธารณะ หรือเต้นหรือทำท่าอะไรแปลกๆในที่สาธารณะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็คงจะแบบ เริ่มหันซ้ายหันขวาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มีคนมองปะวะ มีใครเห็นปะวะ แล้วก็แบบแอบขำแอบเขิน ซึ่งแบบ เขินอะไรวะ มันไม่มีใครสนใจ ซึ่งตอนนี้เราก็เป็นเวอร์ชันว่าแบบ เออ เรา realize แล้วว่ามันไม่มีใครสนใจเว้ย จริงจัง เราก็เลยเหมือนเป็นตัวเองได้เต็มที่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ confident ในแบบของเราเอง ใน space ของเราเอง ต่อให้ใครมองว่าแบบอีนี่ไม่เห็นจะสวยเลย เดินอะไรของมันวะ กล้ามากนะ ใส่เสื้อโชว์พุง อะไรอย่างเงี้ย แต่งตัวโป๊ เดินริมถนน สะพายกระเป๋าขนาดนี้ไม่กลัวโดนฉก อะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ เรา เราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอะ คือถ้าเป็นแต่ก่อนคงคิด แต่ตอนนี้เป็นเวอร์ชันว่าแบบ ถ้ามีเวลาคิดเรื่องฉันก็คิดไปจ้ะ แต่ฉันไม่มีเวลาคิดว่าเธอคิดเรื่องฉันหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวนี้เนี่ย มันคิดอะไรคมๆได้เยอะเหมือนกันนะ คือมันคือเรื่องจริงนะ ฝาก ฝากเลยอะว่าแบบ มันไม่มีใครสนใจเรื่องแกขนาดนั้นเว้ย ทุกอย่างในชีวิตเขาก็วุ่นวายมากเกินพออยู่แล้ว ใครจะมาสนใจว่าแบบ หุย คนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ คือเราอาจจะเห็นตามละครหรือตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่แบบเอาจริงคนไทยแบบเป็น เอ่อ ชาติที่ขี้เสือกมาก <laughs> วันนี้เราไปเจอเพื่อนเรา คือเพื่อนเรากับคนนี้คือเราจะแบบคุยกันแล้ว connect มากๆ คือเราจะรู้กันหมดว่าแบบโอเค เรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่แบบขี้เสือกมากๆเสือกแบบ คือมันเป็นความบันเทิงในชีวิตมากกว่า คือเราไม่ได้ว่าใครนะ โอ้ยถ้าเป็นคนขี้เสือกหรือว่าชอบที่จะไปรู้เรื่องราวอื่นๆในชีวิตนอกจากเรื่องของตัวเองอ่ะ ก็ ก็ ก็เอาตามสบายเลย เพราะบางครั้งเป็นการ escape ความคิดของตัวเองในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ อย่างเช่นเมื่อคืน หุยไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยอะกลัว อยู่บ้านคนเดียวด้วย ก็คือมีอะไรนะ แฮชแท็กผีฮ่องกงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ แล้วคือ เออ ถ้าใครรู้เรื่องก็นะ แต่ว่าถ้าใครไม่รู้เรื่องก็คือนั่นแหละใน Twitter นะ แต่คือเราจะไม่เล่าเพราะว่าเราทางนี้ไม่ได้ไม่ใช่ The Shock เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังแล้วฉันก็เป็นคนกลัว คือ เออ เพื่อนเราก็จะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็บันเทิงดีเหมือนกัน ด้วยความ nature ของคนไทยที่อาจจะแบบ เออ ชอบ ชอบรู้เรื่องราวอะไรที่มันไม่ค่อยเกี่ยวกับ กับตัวเองเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เราอาจจะคิดว่า เขาอาจจะสนใจเรื่องเรา แต่ฮัลโหล คือเรา เรา อะ ถ้าพูดถึงเรานะ ตัวเราเอง มึงไม่ใช่ public figure เตย มันไม่มีใครมาสนใจชีวิตแกขนาดนั้น ถึงแม้จะมีคนดู YouTube หรือมีคนฟัง podcast เขาก็ไม่ได้เอาไปอะไรขนาดนั้น เก็ตไหม แล้วยิ่งถ้าอยู่ไม่ได้เป็น public figure ในแต่ก่อนคือเราไม่ได้เป็น public figure ไม่มีใครรู้จักเราเลยขนาดนั้น แล้วก็มีแต่เพื่อนที่รู้จักเท่านั้นเอง แล้วจะไปแคร์อะไรขนาดนั้นวะ ใช้ชีวิตด้วยการแคร์ความคิดของคนอื่นมากๆ มันก็ มันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกันนะ เพราะว่าในในสังคมมันก็มีอะไรที่มันเป็นพิธีรีตองของมันอะว่าแบบ เฮ้ยเธอแต่งตัวงี้โป๊ไปหรือเปล่า ถ้าเธอคิดว่ามันไม่โป๊ก็คือไม่โป๊เข้าใจปะตราบใดที่มันไม่ใช่การแบบแปะหัวนมแล้วเดิน <laughs> หรือว่าแบบแก้ผ้าบัญชีเปลือยอะ get ปะ คือเอาจริงๆนะ ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ทำก็ได้นะ เราไม่ติดแต่คนอื่นเราก็ไม่รู้ เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันเป็นของเรา เราจะทำอะไรเราก็ทำไปเถอะ อะไรที่มัน happy แล้วเราคิดแล้วว่ามันแบบเราเป็นแบบนี้แล้วเราพึงพอใจเราก็ทำไปแค่นั้นเองอะอืมชีวิตมันก็แค่นั้นเองจริงๆนะ เพราะว่าเอาอีกแล้วกลับมาที่จุดเดิมก็คือแบบชีวิตมันสั้น <laughs> ชีวิตมันสั้นจริงๆนะเราพยายามจะตอกย้ำทุกๆคนในเรื่องเดิมๆว่าแบบชีวิตมันสั้น คือจริงๆตอกย้ำตัวเองด้วยแหละ ให้แบบปลดแอกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันต่างๆนะ ก่อนหน้านี้ที่เราเล่าให้ฟังใน episode ก่อนหน้าที่เราบอกว่าเออเรา insecure เราก็พอเราคิดอย่างนี้แล้วเรารู้สึกดีขึ้นมากๆเลยอะไม่รู้ทุกคนคิดแบบเราได้ลองลองดูบ้างไหมว่าแบบวิธีคิดแบบไหนที่มันเข้ากับตัวเราแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ก็ควรคิดเช่นนั้นในความคิดของเรานะ ซึ่งเราคิดแบบนั้นแล้วมัน work แล้วมันได้ผลสำหรับเรามากๆ ว่าแบบชีวิตมันสั้น เราต้องทำอะไรที่เราแบบเอ่อ happy แล้วในในจุดนี้ของเราเรามีวิจารณญาณเราเติบโตมาอยู่ในช่วงวัยที่เรารู้ผิดชอบชั่วดีแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า ก็ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันโอเคที่สุด แล้วช่วงนี้เรามีความสุขขึ้นมากๆเว้ยทุกคน แบบไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมอะให้ดู เรารู้สึกมีความสุขมากๆกับชีวิตของเราในตอนนี้นะ มันแบบเป็นชีวิตที่สนุกจังเลย บางทีเราเปิดโทรศัพท์มาอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเราตื่นมาแล้วเราก็เปิดมาแล้วเราก็แบบเคยเห็นแบบในในในซีรีส์เกาหลีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบนางเอกเปิดมาแล้วก็ว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบในอะในการ์ตูนดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยนะมันมันเป็นเวอร์ชันนั้นเลยนะแบบตื่นมาสิ่งแรกที่ทำก็คือหัวเราะแล้วคือไม่ใช่หัวเราะแบบเวอร์ชันว่าแบบ <laughs> ปลอมๆนะมันคือแบบ เออ แล้วไม่ได้คิดอะไรในหัวด้วยแต่มันเป็นเวอร์ชันว่าแบบ อืม เออ ดีจังอะไรเงี้ย มันชีวิตช่วงนี้ดีจังเลย มันดูเป็นอะไรที่มันไม่ได้เรียบจนเกินไป แล้วมันมีอะไรเข้ามา challenge อย่างแบบที่เราจะไปเรียน acting ในวันเสาร์นี้ มีการบ้านให้เราทำ มีอะไรให้เราฝึกสังเกต แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะไปไปร้องเพลงไอ้ Oh my god I'm so excited อันนี้คือแบบตื่นเต้นมากๆเว้ยทุกคน คือเพื่อนเราก็คือเหมือนประมาณว่านางก็ไป หา gig มาให้เราทำอะไรประมาณเนี้ยนางก็อยากให้เราเติบโตก็บอกว่าเออ มึงต้องออกจาก comfort zone นะกูอยากให้กูอยากให้มึงร้องเพลงอีกครั้งอะไรเงี้ยคือจริงๆเราก็ร้องเพลงอยู่แล้วนะเราชอบร้องเพลงมากเว้ยแบบถ้าใคร follow ใน Instagram ส่วนตัวก็จะแบบเห็นเราร้องเพลงให้ฟังอยู่บ่อยๆแต่เราไม่เคยไปร้องเพลงตามร้านมาก่อนมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆแล้วเพื่อนเราก็คือเหมือนเอออยากให้เราฝึกด้วยหนึ่งสองก็คือเราก็ไม่รู้นะ มันมันเป็นการออกจาก comfort zone คือไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันจะ lead ไปสู่อะไรแต่เราแค่รู้สึกว่าการมันเป็นการปลดล็อกอีกขั้นหนึ่งของชีวิตก็คือการที่เราไปนั่งร้องเพลง เรา face to face ให้คนฟังเราก็เคยไปร้องบ้างใน public แต่เราตื่นเต้นมากเลยเว้ยล่าสุดที่เราร้องเราคิดว่าเราน่าจะร้องที่สยามนะเราร้องเพลง Sunday Morning ของ Maroon ไฟว์ แล้วเราร้องผิดท่อนด้วยซ้ำคือเราเป็นพวกขี้ตื่นอะแบบดูจะเหมือน confident และกล้าแต่มันคือกล้องตรงนี้คือกล้องคือเราไม่รู้ว่าใครดูเราบ้างเก็ตปะเราก็เลยเหมือนเป็นตัวเองได้เต็มที่แต่มันจะดีกว่าถ้าเราได้ฝึกเป็นตัวเองเต็มที่ต่อหน้าคนอื่นแบบ in person เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจดี เรื่องที่ เรื่องเงินหรือเรื่องอะไรมันเราไม่ได้ concern ตรงเรื่องนั้นแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือการที่เราได้แบบ ลองทำอะไรใหม่ๆเว้ยซึ่งต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนรักคนนั้นมากที่ เอ่อสารแนไปหางานมาให้นะก็ขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้คือยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวหลังจากร้องเสร็จหรือว่าไป experience แล้วตกตะกอนมันมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วเราแบบเป็นยังไงบ้างในวันนั้นแต่พยายามจะบอกตัวเองทุกวันว่าโอเค เราเลือกเพลงที่เราชอบแล้วเราแบบเลือกเพลงที่เราคุ้นหูแล้วก็รู้สึกว่าเล่นกับมันได้ มากที่สุดเอาไปร้องเพื่อที่เราจะได้เหมือน feel ร้องเพลงใส่ Instagram ของตัวเองหรือว่าร้องเพลงในกล้องหรือว่าร้องเพลงอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะบอกตัวเองว่าห้ามตื่นเต้นเพราะว่าตื่นเต้นปุ๊บมันจะทำให้ performance ของเรา ลดต่ำลงอะไรเงี้ยเวลาเราไปร้องเพลง ล่าสุดที่เราไปร้องที่เราไป audition แล้วเราตื่นเต้นมากเว้ยแล้วเสียงเราก็แบบ เป๋แบบ crack อะไรเงี้ยซึ่งครูสอนร้องเพลงเราก็บอกว่า เธอตื่นเต้นหรือเปล่าอืมซึ่งมันเกิดขึ้นได้การตื่นเต้นทำให้เสียงเราแบบ crack ไปได้เว้ย เราก็เออ probably เออก็เลยพยายามจะบอกว่า ห้ามตื่นเต้นตอนนี้รู้สึกอยู่ดีก็ตื่นเต้นเป็นบ้าเหรอคือจะไปเรียนการแสดงก็ตื่นเต้นวันเสาร์อะเพราะแบบ ตื่นเต้นจังเลยเราเราอยากเรียนรู้เราเราแบบ craving for this แล้วเราแบบ I don't know I felt like มันเป็น something new ที่จะทำให้เรา ได้เปิด สมองเปิดจิตใจหรือเปิดอะไรบางอย่างในตัวเองปลดล็อกอะไร something ในตัวเองอะ มากขึ้น แล้วก็การไปร้องเพลงวันอาทิตย์เช่นเดียวกันว่าแบบ มันจะ เป็นยังไงนะ เออ คิดแล้วก็แบบ อืม ก็นั่นแหละ กลับมาที่ช่วงนี้ที่เราแบบมีความสุขกับชีวิตมากๆ เหมือนเราเพิ่งผ่านอะไรมาสักอย่างนึงที่มัน อืม เหมือนช่วงที่เราบอก self esteem เราต่ำลงไป แล้วเราก็ insecure แล้วเราก็ผ่านมันมาได้ แล้ววันนี้เราก็ไปเจอแล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างตัวเรากับน้องๆเด็กๆ แล้วเรารู้สึกว่าณจุดนี้ของเราเราเป็นเป็นช่วงจุดที่ดีมากๆ ที่เราแบบสามารถจัดการตัวเองได้ดี และจัดการสิ่งรอบๆตัวเองได้ดี แล้วมัน อืม what else แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตมากขึ้นไปอีก ในแง่ที่ว่าแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ so excited for those things ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ อืม ดีจัง จริงๆนะ เราอยากทำ session คือวันนี้เราไม่ได้มีแบบ เอ่อ agenda อะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น แต่ว่าก็อยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากฟังผู้ฟังบ้างว่าแบบอยากให้เราแชร์เรื่องอะไรเป็นพิเศษในแบบฟังเราแล้วได้ คือจะพูดยังไงดีอะ ฟังเราแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้เรา reflect เรื่องอะไรบ้างดี แบบอยากพูด คือจริงๆเราก็ไม่เชิงว่าจะพูดอะไรของฉันเนี่ย <laughs> คือเหมือนประมาณว่าแบบเราอยากฟังจากหลายๆคนบ้าง คือไม่ใช่เชิง คิว แอนด์ เอ นะ จริงๆแต่เป็น คิว แอนด์ เอ ก็ได้นะ แบบถามคำถามเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยก่อน สมัยยุคแม่นะ ไม่ใช่ยุคเรา สิรานีเหรอ เราพูดถูกหรือเปล่า ที่เป็นเชิงว่าแบบถาม แต่อันนั้นเขาจะเป็นเรื่องความรักโดยเฉพาะ พี่ พี่อ้อยพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้จะเป็นพี่อ้อยพี่ฉอด ไม่ใช่อย่างนั้น คือไม่ต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ เป็นเรื่องอะไรก็ได้ แบบเผื่อว่าเราจะได้ฉุกคิดกับตัวเองด้วย หรือว่า เออ อาจจะสิ่งที่เราพูดอาจจะไปทำให้หลายๆคนได้ฉุกคิดและเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าล่าสุดคือเราไปเห็นอะไรมาวะ น่าจะเป็น quote เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือความเข้าใจตัวเองนะ อืม แบบรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งเห็น feedback ของหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ต้องขอบคุณมากๆที่มาฝากคอมเมนต์กันไว้ แต่ก็คือพยายามจะตอบทุกคน ขอบคุณที่ฟังแล้วก็ขอบคุณดีใจมากๆที่ทุกคนชอบฟังเตยนะ แบบดีใจจริงๆนะ เพราะว่ามัน เออ มันไม่เชิงว่าแบบดีใจที่มีคนมาฟังหรือมีคนเห็นมากขึ้นนะ ก็ ก็ดีใจเรื่องนั้นด้วย แต่ว่าดีใจมากกว่าที่แบบฟังเราได้อะไร ฟังเราไม่เสียเวลา เก็ตป่ะ เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แต่เป็นคน value เรื่องเวลามากแค่ไหนอะ แบบถ้าทำอะไรแล้วมันไม่ได้อะไร ก็คือไม่ต้องไปทำ เข้าใจไหม แต่แบบพอรู้ว่าคุณมาฟังเราแล้วมันได้อะไรกลับออกไป แต่ก็รู้สึกว่าแบบ เออ that that's what it should be นะ ก็ขอบคุณมากๆที่มาบอกกันนะคะ มาบอกกันได้อีกเลยแบบว่าดีใจมากๆเลยเห็นแล้วแบบอยากทำเยอะๆ ให้ทุกคนฟังไปเรื่อยๆ ยันแบบยันแก่ <laughs> คิดสภาพถ้าเตยทำแบบนี้แล้วแบบนั่งๆอยู่แล้วก็แบบเป็นเวอร์ชันว่าหัวงอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะคงจะเป็น life story ที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะ ใครเหมือนทำ experiment แบบที่เขาทำกันแบบลอง life แบบชีวิตชีวิตหนึ่งเลยแบบทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ เออ ก็ฝาก คิว แอนด์ เอ Q questions กันไว้ได้ว่าอยากรู้อยากให้เรา reflect เรื่องอะไรหรือพูดเรื่องอะไรกันบ้างนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องวนรอบตัวเรามากเกินไปขนาดนั้น เอาไปวนรอบๆคนอื่น คนผู้ฟังบ้างดีกว่า เป็นการแบบ give back กลับไปเพิ่มนะ เออ นั่นแหละ เมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรนะ ลืม ลืมไปเลย ลืมไปเลย อ๋อ คือหลังๆมานี้ ตอนนี้เป็นอีก topic หนึ่งละ เราก็คือติดละครเว้ย <laughs> คือไม่ใช่ติดละคร เราชอบอ่านนิยายไทย ไม่รู้มีใครเคยอ่านหรือเปล่า แต่เราไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้น คือฝากแนะนำนิยายไทยแบบที่ภาษาสวยๆ แบบบรรยายฉากความรักได้แบบถึงๆหน่อยได้ไหม แบบแปะให้เราหน่อย เราอยากอ่านมากขึ้น คือเราก็คือยังอยู่ในจุดเริ่มต้นของการอ่าน เราเคยอ่านเมื่อหลายๆปีตอนช่วงมัธยมเว้ย ที่มันจะมีแบบ อ่ะ ต้อง ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนชอบอ่านนิยายที่มันเบส ที่มันเอาไปดัดแปลงเป็นหนังหรือเป็นละครหรือเป็นซีรีส์อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เริ่มอ่าน Harry Potter แล้วก็อ่านอะไรที่มันนาร์เนียอะไรเงี้ย อ่านของต่างประเทศไม่พอก็หลังๆก็เริ่มมัธยมก็เริ่มมาอ่านนิยายไทย แล้วเราชอบตรงที่ว่าเขาบรรยายฉากรักได้ถึงดีอะแบบ อุ๊ย อยาก คือเรา falling in love with character เลยนะ แบบพวกพระเอกในหนังสืออะแบบ หุย รักอะไรขนาดนั้นนะ มันรายละเอียดมันแบบผิวอะไรอย่างเงี้ย มันละเอียดมาก ไม่รู้จะอ่าน เดี๋ยวไว้เราจดไว้แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังดีกว่า คือมันดีมากๆ ถ้าใครเคยอ่านก็คือจะรู้ว่าแต่หมายถึงอะไรอะนะ แล้วก็เลยอยากอ่านอีก ถ้าใครอ่านอยู่แล้วนะคะ ฝากมาแปะเรื่องให้หน่อย แต่อยากอ่านเพิ่ม แล้วก็นั่นแหละ เราก็เลย พอเรา falling in love with character มันเหมือนแบบ ฟีลความรู้สึกของติ่งที่แบบชอบใครสักคนหนึ่งอะ แล้วเรากลับมามีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วเว้ย แล้วมันแบบ เออ มันดีจังเลย แล้วมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขด้วยนะ เพราะว่าเราเวลาเราหลงรัก character character หนึ่งแล้วมันแบบเป็นความรักที่เราชอบตรงที่มันบริสุทธิ์อะ เหมือน feel แบบเราชอบดาราคนหนึ่งแล้วเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้โดยไม่มี ไม่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นความรักอีกอย่างหนึ่งนะ คือเพื่อนเราเคยพูดให้ฟังล่าสุดเนี่ยแหละแบบ เออ มึงลองเรียนรู้เรื่องความรักกันโดยที่ไม่หวังผลไหม แล้วเราก็มานั่งคิดเรื่องนั้นเว้ยว่าแบบเราเคยมีความรักแบบไม่หวังผลไหมวะ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราอะก็เคยเป็นติ่งมาก่อน ฉันเคยเป็นติ่งจริงๆ แต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันเป็นติ่งใครบ้าง คือ ช่วงยุค สมัยเราเด็กๆวัยรุ่นมัธยม เคป๊อปมันมาเว้ย เราชอบใครวะ ชอบมากๆอ่ะ เราก็ชอบซงจุงกินะ <laughs> พี่จุงกิ ไปดูแฟนมีตเขาด้วย ไปกดบัตรแบบ โอ้โห เราจำได้ว่าดีใจมากที่ได้ไปดูเขาอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่จุงกิ พี่โบกอม ว้าย พักโบกอมอ่ะ คือแบบ ดูเรื่องอะไรอ่ะ ตอนนั้นที่เล่นกับ เอ่อ ยูจองอ่ะ เออ คิมยูจอง แล้วเขาเล่นด้วยกันอ่ะ เฮ้ย เรื่องนั้นอ่ะ พี่โบกอมแบบน่ารักมาก แล้วแบบ ชอบผู้ชายทรงนั้นมากเลยอ่ะ แบบนุ่มนิ่ม ว้าย หน้าหวานหวานว้าย สูงอ่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ ถ้าแบบมันเวอร์เกินไป แต่ว่าจริงๆ คือมันมีความสุขเนาะทุกคน ใครที่แบบเป็นติ่งหรือชอบอะไรที่แบบแบบเนี้ย character อะไรเงี้ย มันมีความสุขจังเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า ก็พอแล้วปะวะ อย่างฉันก็ไม่ต้องมี relationship อะไรให้มันปวดหัวหรอก แค่แบบรักโดยไม่หวังผลแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันก็ ปวดหน้า <laughs> เพราะว่ายิ้มเยอะ รักแบบไม่หวังผลแบบนี้มันก็ดีเราไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ดีจังเลย มีอะไรแบบนี้ แล้ว ความรักใน relationship จริงๆ มัน มันเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย สงสัย แต่ใดๆ คือตอนนี้ฉันขอ falling in love with character ในหนังสือไปก่อนนะ เพราะว่ามันแบบ โห คิดในหัวขึ้นมาเลยอะ ถ้าฉันไม่ได้ในชีวิตจริงอะ ถ้าฉันไม่ได้มี relationship ที่มันแบบเทียบเคียงในหนังสือได้อะ ไม่มีแม่งแหละ อืม เพราะแบบ ความรักในสมัยก่อน หรือไอสิ่งที่เขานิยายมันดู surreal มันดูแบบ ไม่จริงมากๆ แล้ว แล้ว แล้วมันก็ based on ชีวิตของคนเราปะวะ แล้วไอความรักประเภทนั้นมันหายไปไหนหมดอะ เก็ตปะ ไอความรักที่มันแบบเหมือนเพลงสมัยก่อนที่แบบ อย่างเช่นเพลงแบบเหมือนเคยอะไรเงี้ย ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย อะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉยอะไรเงี้ย มัน มันอ่อนละมุนแบบเพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวัน จนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มี ให้เธอได้เลย อะไรอย่างเงี้ย มันสวยงามจังเลยอะ หรือแบบ แล้วมันไอความรักพวกนั้นมันหายไปไหนหมดวะ มันเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วหรออะไรเงี้ย เพลงหรือเพลงฝรั่งที่มันเพราะๆแบบ นึกไม่ออกแบบ The Beatles หรือว่าแบบ มันมีเยอะอะที่มัน สวยงามอะ ไปไหนหมดวะ ไหนใครรู้มาบอกแต่สิ ว่าความรักพวกนั้นมันไปไหนหมด อยากได้แบบนั้นนะ เราเชื่อว่าทุกคนก็อยากได้แบบนั้นเช่นกัน แต่ระหว่างนี้ ฉันก็จะ falling in love with character ในหนังสือของฉันไปเรื่อยๆ เพราะฉันมีความสุข ถ้าเราอยากจะมีความรัก ก็มีแบบนี้ก็ได้ปะ ไม่จะต้องมีอะไรแบบนั้นเลย ทำอะไรที่มีความสุขนะทุกคน ณ ตอนนี้ นั่นแหละ พยายามจะไม่อัดพอดแคสต์ให้เกินครึ่งชั่วโมง เพราะรอบที่แล้วไปครึ่ง ครึ่งชั่วโมงห้านาที สามสิบห้านาทีเลย เบื่อกันหรือเปล่า ยาวไปไหม ขอ feedback หน่อยค่ะ <laughs> ยังไงก็เออ ไม่มีอะไรเลยเนาะ วันนี้ได้อะไรกันไปบ้างหรือเปล่า ได้ไม่ได้ก็ฝากชม ฝาก subscribe นะคะ ไม่เคยบอกเลย แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะถ้าชอบอะไรเงี้ย เข้าไปติดตามใน Instagram ก็ได้นะคะ talkatei ชื่อเดียวกับ channel ของ YouTube เลย แล้วก็มีอะไรอีก อืม นั่นแหละ หรือจะติดตามใน ไอ จี ส่วนตัวก็ได้ แต่แปะลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ หาความสุขเล็กๆของตัวเอง แล้วก็ใช้มันให้ดีเยี่ยม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรในช่วงนี้ ทุกคนมัน ทุกคนจะผ่านไปได้ค่ะ ทุกคนคือคนเก่ง เย้ ไปละ บาย